ก็ขอสวัสดีฮะวันนี้อยู่กันในเกม Point Blank ครับ ซึ่งอยู่กับ BY CP.POOH TV นะฮะ เราจะเล่นด่านเล่นล็อกครับ เล่นแมทนะ ซึ่งเราจะมายิงเจ้าพวกไก่กันนะฮะ ด่านตัว
Headshot.
พวกเขาก็เป็นเพื่อนกันนะ เพื่อนกับผมเอง โอ้ย เจ้าบาเลตมาทำเชี่ยอะไรเนี่ย
Chain headshot. Triple kill.
เอ้ยเร็วไม่ตัน รุดออกจากด่าน
รถออกจากร้านตะกอนกันเลย
กดก้าวมัน โอ้
Chain killer. Headshot.
ว้าวิ่งจับเร็วกันลา
Chain headshot.
วิบไล่บอกบัม
ว่าแม่ เดี๋ยวพี่พูดอะไร
Chain headshot.
ไอ้นี่เลย
Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot.
ว่าแม่ตีนหมู
จังหวะนี้ครับเด็กโดนลุมอะ
แต่แกน้องมันเล่นหน้าท้วมนะ ร้านตัวคุณ
ปลายไปเกินพื้นมามีคนมาช่วยแล้วอย่าดอก yes ดอก
บาเล่น
เฮ้ยยิงไม่โดนว่ะ
Chain headshot. Chain headshot.
มันเล็กว่ะ19-1อะ
มันนั่งเดียวกัน
ว่ะอย่าดอกนี่ว่าอยากไหนล่ะ
อุ้ยอย่ามาโจ้หน้าเลย
Headshot. Chain headshot. Protection. Chain headshot.
อย่า ปานิดได้แล้วเฮา ก็ไม่โอดเกินความสามารถ อย่าลุ่มว่ะไม่เปลือ ดันตัวอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่ปีเตอร์ปลายโนเตอร์บาเลต บาเลตในตำนานมากว่าในรัฐบาล
Double kill.
อย่าตั้งหน้าตั้งหลังมัวเดี๋ยวนี้ไม่ได้ยิงไกล อ๋อเดี๋ยวเปิดยากันไหม อย่าใกล้ไปจริงวะ
Double kill.
เดินก้าวไปลูกระเบิดช่วยไม่ได้แล้วเว้ย
Headshot.
ว้า นี่กระดานมันได้เล่นคริสนานแหละนะเนี่ย คุณออกยังไม่ออก
Headshot.
ย่า22สายสีจัดไปน้องบ้าว ต้องมีคนมายิงแน่เลย
Triple kill. Headshot.
ไปเจอในไง ว่า
Headshot. Chain headshot.
โอ้ย โอ้ย
นั่งเล่นไอ้อ้ามไอ้อ้ามเอาฮักมาเล่นดิเลยกับเรียก กูอยู่บนนี่ แล้วมึงอยู่ไหนนี่ หัวมา ได้
Helmet protection. Headshot.
ความในยิงหัว กูไปจับเลย
อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ใครยิงวะ อยู่ไหนวะ อยู่ด้านหลังกันนะอยู่ด้านหลังวะ
แอมมาที่แล้วเร็ว
เอาปลายรถไปแล้ว เล่นสามคนแต่ตีอาร์ดิฟวะ ว้า มาจากไหนวะเนี่ย
ตัวแตกอะตัวกระมักควร
Helmet protection. Headshot.
ว่ะตอนนี้รอตอนอยู่ติดตันตลอดเลย
อะไรเพื่อนกู
นี่ขนาดหัวนาเลียนะ
Headshot.
ว่ะ รู้สึกที่จะเล่นดีว่านะเว้ย เฮ้ยลูกตุ้นกลัวไหม
ผมรุ่นอ่ะเป็นนี่อยู่ไหนเนี่ยมาเป็นแต่ตั้ง
Chain stopper. Headshot.
ว่ะ เล่นหลังตลอดเลย
เล่นหน้าไม่กินเลย
Headshot.
โอ้ไม่ตายว่ะ ยิงเล่นนี่อะ
อึดเหรอ
ทำปืนลูกเหรอ
กูเล่นกี่บาทอ่ะ
พันหน้า
Blue team win.
โอ้